แก้วมาแล้วค่ะ ใช้แล้วชอบ สองพันยี่สิบเอ็ด แห้งอะแบบแห้งอะ Smooth like butter like a สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะคะ แก้วมาแล้วค่ะ วันนี้มากับใช้แล้วชอบ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ยังไม่ผ่านเพราะคิดว่าคลิปนี้จะรวดเร็วทันใจให้ได้มากที่สุด ก็ได้เปิดผลโหวตไปในแฟนเพจใน YouTube เพื่อนๆอาจจะไม่ได้โหวตกันนะ แต่ว่าแฟนเพจเนี่ยก็สอบถามไปว่าจะดูอะไรก่อนระหว่างสกินแคร์แล้วก็เมคอัพ จะทำสกินแคร์ก่อนละกัน เพราะว่าเหตุผลอาจจะไม่ทันไงก็เดี๋ยวเมคอัพไปต่อกันปีหน้าเลย เวลาเราจะจำได้ก็จะจำได้แค่ช่วงแบบครึ่งปีหลัง หรือไม่ก็แบบช่วงที่เราชอบอยู่ช่วงนี้ เราก็จะลืมเลือนต้นปีไป เราก็เลยเนี่ยไปนั่งดูว่าเอ้ยเราได้ใช้อะไรหมดไปบ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรวบรวมมาให้ได้มากที่สุดอาจจะไม่ได้เยอะบอกเลยว่าอันนี้คือคัดมาแล้วล้วนๆ คลิปนี้นะคะ ก็ดูกันอย่างสบายใจได้เลย คลิปนี้ของเราเนี่ยก็ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ แน่นอนเหมือนเดิมทุกปีอยู่แล้วเนาะแต่จริงๆแล้วเราก็เขียนกันใต้คลิปกันอยู่แล้วนะคะ ใต้คลิป YouTube สามารถคลิกดูกันได้นะ ก็เขียนไว้ตลอดตลอด เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าว่าแก้วมีอะไรที่ใช้แล้วชอบแล้วก็อยากจะป้ายต่อบ้าง
ก่อนที่เราจะไปดูสกินแคร์แบบจริงจังนะคะ แก้วจะมาบอกสภาพผิวแก้วก่อน เพราะว่าการใช้ผลลัพธ์ต่างๆเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับผิวของแต่ละคนด้วยนะคะสำหรับผิวแก้วเนี่ยจะเป็นผิวผสมค่อนมันแต่ด้วยอายุมากขึ้นความมันแก้วเนี่ยจะน้อยลงนะคะ แล้วก็จะมีช่วงที่มีสิวบ้างนะคะ แล้วก็สิวเนี่ยก็จะขึ้นที่คางประมาณนี้ค่ะ
คลีนผิวก่อนละกันเนาะ ปีที่ผ่านมาเนี่ยบอกเลยว่าใช้ไม่เยอะใช้เดิมมากๆ นั่นก็คือขอในหมวดแรกก่อนที่อินมากๆ แล้วก็ใช้บ่อยมาก นั่นก็คือการล้างหน้าด้วย cleansing oil ยกขึ้นมาเลย ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่โปรดมาก เป็นแบรนด์ของชูนั่นเอง เป็น cleansing oil ของเขาตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้ามีแล้วแบบมันดีมากๆ แบบมากแบบขีดเส้นใต้เลยนะ ส่วนตัวเนี่ยหมดไปแล้วหนึ่ง อันนี้ ก็คือใช้ดีเหมือนกัน คือปกติเวลาเราล้างหน้า ถ้าเราเช็ดด้วยแบบสำลีมากๆ แกก็เช็ดอยู่นะ แต่หมายถึงว่าพอพอได้ใช้ cleansing oil แล้วมันแบบมันง่าย แล้วก็นวดนวดนะคะ นวดนวดรอบแรกใช่ไหมนวดนวดวนๆ มันเหมือนได้แบบ เออ นวดผิวไปในตัวแล้วก็ล้างออกง่ายมาก จากนั้นนะก็คือตามน้ำตาม พอน้ำตามเสร็จเขาก็จะแบบเอาแบบเมคอัพต่างๆเนี่ยหลุด และที่สำคัญคือขนขนแบบมาสคาร่าหลุดไปด้วย อันนี้คือข้อดีของตัว cleansing oil นะคะ แล้วก็ไม่ต้องเช็ดย้ำหลายรอบ คือถูๆถูๆไปแป๊บเดียวล้างออกก็คือเลิศ อันนี้คือให้ ให้มากๆ ราคาอาจจะมีแบบราคาหน่อย แต่ต้องขอบอกนะว่าเป็นปียังไม่หมดเลยทุกคน คือใช้ได้นานมาก นี่คือขนาด สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ใช้ได้นานจริง ฟินชอบ อันนี้ชอบมากๆเลยอะ ใครมีงบจัดตัวนี้แกว่าประทับใจถูกใจใช้แล้วแบบชอบแน่ๆ อันนี้พูดเลย แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือยังไม่ได้เลิกใช้ตัว Micellar นะคะ ตัว Micellar ปีนี้เนี่ยอาจจะแบบช่วงครึ่งครึ่งปีหลัง อันนี้ให้ Cute Press นะคะ เป็นตัว Cleansing Water ก็ต้องใช้สำลีกันหน่อย แต่จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยแกรู้สึกว่าเขาแบบมีความล้างง่าย เช็ดผิวง่าย แต่ว่าถ้าในเรื่องของมาสคาร่าหลุดอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเดี๋ยวๆจบอาจจะเป็นแบบ oil ง่ายกว่านะคะ อ่าถ้าใช้ตัวนี้เราอาจจะต้องมีแบบเมคอัพรีมูฟช่วงบริเวณตาถ้าเราแต่งหน้าแบบโคตรแน่น <laughs> ก็ต้องมีนะคะ แต่อันนี้ก็คือเช็ดผิวแบบสะอาดมาก ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยราคาไม่แพงนะคะ ของ Q Press ก็รู้กันอยู่แล้วเนาะว่าเขาแบบทำดีหลายอย่างเลย อันนี้ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ สองตัวนี้สำหรับการ clean ผิว clean makeup ถือว่า the best แล้วก็แนะนำมากๆ ก็มาต่อกันด้วยการล้างหน้านะคะ ล้างหน้าเนี่ยมีสองเหมือนกัน แต่ว่าราคาแบบน่ารักกุบกิบพอกันนะคะ ตัวแรกก่อนที่รู้สึกว้าว มีอยู่ช่วงหนึ่งแก้วได้ลองใช้สกินแคร์แบรนด์นี้นะคะ แล้วแก้วก็ลองไปแบบสอยตัวนี้มา เพราะว่าพอหลังจากใช้คนแนะนำเยอะมาก ดีมาก อันนี้ชื่อแบรนด์ว่า Plantnery Plantnery นะคะ อันนี้มีขายแบบทั่วไปเลย แล้วก็ Shopee Lazada อะไรเงี้ยมี ต้องให้ดูไหม นี่เหลือแค่นี้ชอบมาก คือที่ชอบที่สุดคือกลิ่นกลิ่นดีมากๆเลยชอบมากเลยนะคะ อันนี้เขาเป็นออร์แกนิกนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย อันนี้มีขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ล้างเนี่ยน่าจะไม่ตึงไม่เอียนนะคะ และที่สำคัญที่เห็นได้เลยคือช่วงที่ได้ตัวนี้มาเนี่ยสิวน้อยมาก ถึงจะเป็นช่วงแบบมีประจำเดือนอะกำลังจะมีปกติสิวหัวช้างเออแก้วก็มีก็มีขึ้น แต่ว่ารู้สึกว่ามันน้อยกว่าที่ควรจะเป็นเนาะ อันนี้เขาหลักๆแบรนด์นี้เขาจะช่วยเรื่องสิวนะ อันนี้ก็เห็นผลอยู่แต่ใดๆคือแก้วรู้สึกว่าล้างหน้าแล้วไม่แห้งเกิน แล้วก็ที่สำคัญคือกลิ่นดีชอบนะคะ แล้วก็กดง่ายแล้วตั้งนี่เช็ดแล้วนะ สภาพจริงมันเน่ากว่านี้อ่ะตั้งเงี้ยใช่ไหม แล้วก็ปั๊มปั๊มล้างอันนี้ง่าย แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นแบรนด์ที่เรียกว่าซื้อซ้ำไปซ้ำมาก็คือพรนะคะ คือแก้วไม่ได้ติดขัดเรื่องเรื่องสูตรเลย แก้วใช้แทบทุกสูตรถ้าจะเห็นกันวิปโฟม อันนี้จะเป็นแบบสามารถตีโฟมได้ แต่เราก็ไม่ได้ตีหรอกก็คือเราก็กดมาแล้วก็ถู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 ความแตกต่างระหว่างสองตัวนี้ก็คืออันนี้จะแบบไม่แบบไม่ตึงเอียด แต่อันนี้ก็จะแบบผิวสะอาดอะรู้สึกแต่ไม่ถึงขั้นตึงเอียดเอียดอะไรขนาดนั้นนะ ถือว่าใช้ดีนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ใช้บ่อย <laughs> ของพรนี่คือที่บ้านมีประจำสลับไปหลายสูตร โทนเนอร์หรือน้ำตบต่างๆนะคะ แก้วก็เลือกมาสองอีกแล้ว ก็คือมีอันหนึ่งที่แอบแบบหลงลืมแอบลืมไปใช้แล้วชอบแล้วก็รีวิวไปแล้วนี่ค่ะ คุ้นไหมคืออันเนี้ยเป็นแบรนด์ชื่อว่า Needly เป็นตัว Daily Toner Pad ซึ่งบอกเลยว่าตัวเนี้ยเป็นโทนเนอร์ที่แผ่นใหญ่มาก ใครที่แบบขี้เกียจแบบโอ้ต้องหยิบแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสำลีมาด้วยมาค่อยๆแบบอะไรเงี้ยไม่ต้องมาเลยมาให้จริงๆเขามีที่คีบนะแต่ขอใช้ใช้มือ มาให้เป็นแผ่นแบบนี้เลยเขาก็จะเช็ดเนี่ยชุ่มมากเลยอะโอ้โหเสียดายอยู่นะเราก็คือเช็ดเช็ดไปเลยหรือว่าเราจะแบบเอามา วางไว้ที่ผิวหน้าของเราแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อแบบเหมือนเหมือนมาร์กหน้าปลายๆอันนี้ฮิตมากๆ คิดว่ามันชุ่มฉ่ำดี รอยละล่องคือชุ่มฉ่ำมาก แล้วมาต่อกันที่สิ่งที่ใช้อยู่ล่าสุดจริงๆแล้วมีมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยก็คือใช้จนหมดหมดจริงๆ ทุกคนอาจจะแบบว่า เธอทำไมเธอเพิ่งยก ก็เพราะฉันเพิ่งใช้ไง เสียงลือเสียงเล่าอ้างเราก็มีแบบเห็นบ้างอะไรเงี้ยว่าโด่งว่าดังว่าแบบเออว่าปังต่างๆนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ Origin นะคะ Mega Mushroom เป็นตัวแบบ Treatment Lotion ก็น้ำตบมาแหละ บอกเลยว่าอ่ะก็ยกเถอะพอดูแล อุ๊ย <laughs> จะบอกว่าโปะไหมโปะไหมเมื่อกี้โปะโปะนะ แต่คือจะบอกว่ามันหมดแล้วไงมันเหลือน้อยมากๆแล้วนะคะ นี่ขนาดอ่าขวดที่ขนาดใหญ่สุดนะ เดี๋ยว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 ค่ะซิสี่ร้อยมิลลิลิตร ใช่ขนาดใหญ่มาก แกรู้สึกว่าตบแล้วหน้ามันดูฟูขึ้นอะแล้วก็ใช้แล้วแบบกลิ่นเป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะของแบรนด์ ตอนแรกก็ลองแล้วก็กะจะแบบโอ๊ยตีแผ่สิ่งที่แบบดีจริงหรอ ยังไงนะ ยังไงนะ พอใช้แล้วก็เอออะดีจริงนะคะ ผิวที่ได้ก็รู้สึกว่าผิวมันดูแบบสวยขึ้นจะบอกว่าอาจจะไม่ได้มีผลที่แบบว่าแต่ละตัวเนาะ เพราะเราก็ใช้แบบรวมๆมาในหนึ่งปี เขาก็จะช่วยในเรื่องของการแบบว่าให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้น ชุ่มชื่นต่างๆนะคะ แล้วก็ให้ผิวเนี่ยเอ่อไม่ระคายเคืองกระชับรูขุมขน อีกอย่างหนึ่งเขาก็จะช่วยในเรื่องของสิวด้วย แก้วชอบจนใช้หมดเลยนะคะ คือใช้เยอะจริงนะคะ ก็จะเป็นคนละลายนะ อันนี้เป็นลายแบบ Limited Edition ใช้หมดแล้ว เดี๋ยวต่อจากนี้เราจะบอกคุณสมบัติคร่าวๆแบบคร่าวๆเนาะว่าตัวนั้นๆช่วยในเรื่องอะไรบ้าง เพราะว่าหลายๆคนอาจจะได้แบบไม่ต้องไปหาว่าเขาช่วยในเรื่องอะไรละกันเนาะแบบเมื่อกี้ที่บอกน้ำตบเห็ดแต่ว่าแรกๆก็คือจะเป็นแบบคลีนผิว แล้วก็ตัว Needly เนี่ยก็ช่วยแบบให้กระชับรูขุมขนแล้วก็ผิวใสตัวแรกเนี่ยอาจจะพูดแบบผ่านๆหน่อย เพราะว่าอยู่ในใช้แล้วชอบมาตลอดแล้วก็ยังคงใช้อยู่นะ หมดหลายขวดเป็นแบบแฟนตัวยงก็ว่าได้คือใช้ดีแล้วก็เป็น Skincare ที่ใสจริงนะคะ เนี่ยก็จะเป็นแบบน้ำๆใสๆแบบนี้นะคะ ช่วยหลายเรื่องตัวนี้คือดังมานานมากๆแล้วนะคะ ก็ยังคงบอกว่ายังใช้อยู่แล้วก็หลายๆตัวที่ไม่ได้ยกก็คือยังใช้อยู่แต่ว่ารู้สึกว่าเราอยากจะเลือกตัวที่เออเราใช้ใหม่แล้วมันแบบมันดีในปีนี้บ้างนะคะ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ก็คือตัวนี้ทุกคนจะเห็นว่าจะเหลือประมาณแบบน้อยนิดแล้วนะคะ อันนี้นะคะเป็น Sulwhasoo นะคะ เป็นตัวแอมพูที่เขาตัวเนี้ยบอกเลยนะว่าแก้วเนี่ยโปะและตอนใช้ตอนแรกจะขึ้นให้ดูตอนมาเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนใสๆแล้วเขาอ่ะให้กดผสมกันโปะแล้วก็คือเขาต้องแบบผสมกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการที่ให้ผิวของเราเนี่ยดูกระชับขึ้นเรื่องริ้วรอย แล้วก็ให้ความแบบยืดหยุ่นกับผิวตัวเนี้ยใช้แล้วแบบผิวแบบ สวยมาก ตอนนั้นที่แบบใช้นะ อันนี้ก็คือน่าจะช่วงกลางๆปีที่ผ่านมาที่ได้ใช้แล้วก็ตั้งไว้ก็เลยคิดว่าหมดแล้ว อ้าว ยังมี ยังมีอยู่หน่อยนึงนะคะ ใช้ดีมาก แล้วก็ผิวจะดูแบบตึงเด้งอะไรประมาณเนี้ย ความรู้สึกอะ เออ เพราะว่า Sulwhasoo เขาดีอยู่แล้ว ตัว First Care ก็อย่างที่บอกว่าเราก็ยังใช้อยู่ แต่ว่าแค่ไม่ยก เพราะว่าพูดไปแล้วแล้วอยากได้อะไรที่มันใหม่บ้าง อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยพูดในใช้แล้วชอบ แต่ว่าใช้จนหมดแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจในผลที่ได้ ต่อกันที่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ใช้ช่วงช่วงกลางกลางต้นต้นปีนะคะ อันนี้ของ Shiseido นะคะ Ultimune คือจะบอกว่าเป็น เอ่อ สกินแคร์ลายดัง ลายเด่น ลายดังนะคะ แล้วแก้วก็ เอ่อ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ที่ยังมีอยู่ คือจะบอกว่าแก้วอ่ะ บางทีอ่ะ เห็นแบบบางทีคิดว่ามันหมดแล้วนะคะ ก็ยังมีเหลืออยู่นิดเดียว แทบกดไม่ขึ้นแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัวที่ฟื้นบำรุงให้ผิวแบบดูแข็งแรงขึ้นนะคะ ตอนใช้เนี่ยแก้วรู้สึกว่าใช้ดี แล้วก็เนื้อเขาเนี่ยไม่หนักไม่หนา จะกดอีกขวดหนึ่งแล้ว เพราะว่าประทับใจมาก ใสๆแบบนี้ อย่างนี้เลย ผิวเริ่มไม่ค่อยมันแล้ว มันน้อยยังมันอยู่แต่ว่าน้อยลงนะคะ ก็เลยใช้เซตนี้ พูดเป็นเซตเลยดีไหม เพราะว่าเขามาคู่กัน อันเนี้ยช่วงหลังๆเนี่ยแหละ เดือนหลังๆใช้นะคะ สำหรับแบรนด์นี้นะคะ ชื่อแบรนด์ว่า ด็อกเตอร์ Wu เป็นแบรนด์ไต้หวัน ตอนแรกแก้วเข้าใจผิดว่าเขาเป็นแบรนด์เกาหลีนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นแบรนด์ไต้หวัน ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่เติมความชุ่มชื้นให้ผิวดีมาก แก้วใช้แบรนด์เนี้ยครั้งแรกก็คืออันนี้นะ <laughs> อันนี้คือครั้งแรกเลย แล้วก็รู้สึกว่าทับใจ อันนี้รู้สึกว่านิดๆหน่อยๆ คือขวดเนี่ย จะเห็นได้ว่าเกอะกังนะคะ น้ำใสอีกแล้ว อันนี้คือ ใสจุ้งเลย แต่ว่าความใสอะ หลอกตานะ พอทาไปแล้วอะผิวเนี่ยเขาเรียกว่าฉ่ำ ยิ่งทาคู่กันนะ เซตนี้คือบอกเลยว่า เลิศใช้ไปประมาณนี้แหละ เนื้อครีมดีมาก ทาแล้วผิวดูเงาเงาวาวาว แล้วก็ ให้ความฉ่ำที่กำลังไม่เหนียวเหนอะนะ ดูในวอล์กแก้วจะเห็นว่าแก้วทาบ่อยมากๆนะคะ ตัวเนี้ย เพราะว่าให้ความแบบชุ่มชื้นกำลังพอดีกลางวันก็เลิศกลางคืนก็ number one อะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ใช้หมดแล้ว แล้วก็เพิ่งใช้ช่วงนี่แหละ เดือนพฤศจิกาธันวา อะไรอย่างเงี้ย ประมาณสามเดือนหลังนี้นะคะ จนหมด เพราะว่านางใกล้หมดอายุแล้วด้วย ปกติถ้ายกขึ้นมาก็อาจจะไม่ได้จริงจังจนหมด แต่อันเนี้ยคือจริงจัง อันนี้คือ The Face Yehwadam สีทอง แล้วก็จะให้ดูว่า วุ้ม หมดจริงอะไรจริง อันเนี้ยคือจะบอกว่าเป็นครีมที่ขั้นสุดสำหรับแก้วแหละ ใครที่มีขั้นกว่านี้ก็ไปได้นะคะ คือเหนอะ ประมาณ <laughs> ต้องพูดตรงๆเนาะ เพราะว่าเราก็ใช้แบบน้ำใสๆเบาๆ เป็นครีมที่เบาทากลางคืนนะ แก้วไม่ทากลางวันนะตัวเนี้ย โบกจนแบบหนักจนแก้วเนี่ยนอนก็เอาพัดลมอะ พัดลมที่มันตั้งอยู่หัวนอนก็คือเป่าเป่าหน้า เพราะไม่งั้นอะมันก็จะมีความรู้สึกเหนอะๆหนักๆสำหรับ The Face Shop อะเขาดีอยู่แล้วรุ่นเยวาดามแทบจะทุกรุ่นแก้วก็ใช้มาทุกสีทุกขวดแล้วนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะละเลยแบบกระปุก เพราะว่าปกติเขาจะมาเป็นเซตใช่ไหม เป็นตัวแบบน้ำตบ อีมัลชั่น เซรั่ม แล้วก็จะเป็นครีม อะไรแบบนี้เราก็จะใช้แบบหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ละตัวนี้ไว้ตลอดเลยนะคะ แต่ว่าปีนี้เป็นปีที่ย่างเข้าสู่เลขสามแบบสมบูรณ์สมบุกสมบันนะคะ ก็เลยนั่นแหละเป็นใช้แบบครีมบ้างตึงดูดูดูกระชับดูผิวสวยอะไรประมาณนี้ ก็มาต่อกันที่ eye cream นะคะ มีเยอะมาก ซึ่ง ก็ที่ยังใช้อยู่ก็คือยังใช้แบบเดิมๆอยู่ ก็มีแบบ Lancôme มีเอ่อไบโอ Bioderma ไม่ใช่ Biotherm นะคะ เอออะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้ก็คือจะมาอันใหม่ที่ใช้นะคะ เป็น eye cream ของ Lancôme เป็นสีม่วงแน่นหนึบหนะเหมือนกัน <laughs> คอนเซปต์คอนเซปต์เดียวกันเลยนะคะ ไม่เกินสามเดือนเนี่ย ก็คือจะเป็นเหล่านี้ เหล่านี้ที่โบกอันนี้ก่อน แล้วก็อันนี้ตามนะคะ ถึงต้องใช้พัดลมไงทุกคน อ่ะ อันนี้นะคะก็ช่วยได้ประมาณหนึ่ง ให้ใต้ตาเนี่ยไม่ดูทรมาน ไม่ดูตากตำเกินนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าแก้ว อุ้ยแก้วควักน่าเกลียดนิดนึงนะ อืม ก็จะเป็นครีมประมาณนี้เลยนะโอเคเลยอะรู้เรื่องเลยอะว่าแบบฉันทาใต้ตาอยู่นะทุกคน ก็คือไม่ถึงขั้นแบบหายดำไปเลยอะไรเงี้ยไม่มี แต่อันเนี้ยก็คือช่วยให้ตาไม่เหี่ยวไม่ย่นจนเกินไป ไม่ไม่เกินเหตุแล้วก็ใช้ดีนะคะ มาต่อกันนะคะในเรื่องของสิวเราเลือกมาสามแบรนด์ด้วยกันที่ให้เข้ารอบสำหรับตัวแรกนะคะมาแบบซองอันนี้ต้องขอบอกเลยว่าเลิศประเสริฐศรีทุกคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยเนี่ยไม่ยกซองเลยนี่ค่ะปีนี้ดิฉันยกให้สิ่งนี้เพราะว่าเป็น ความความแบบความครบอะแก้วก็จะใช้เวลากับสิ่งนั้นๆประมาณหนึ่งเลยก็จะหยุดบางอย่างเช่นถ้าสิวก็จะเป็นสิวแค่ตัวนี้ตัวเดียวเราจะไม่ใช้ทับๆกันอะเออแต่ละอย่างที่เราลองจะไม่ทับลายกันนะคะประมาณนั้นและอันเนี้ยคือผลลัพธ์ว้าวมากๆตัวนี้เขาจะเป็นตัวเออชื่อแบรนด์แบรนด์ Baby Bright นะคะก็แบรนด์นี้เนี่ยทำทำดีนะอันซองเนี้ยดีมากอันนี้คือจะเป็นตัวแบบ แต้มสิวมีฝั่งแต้มสิว แล้วก็มีฝั่งที่ทาได้ทั้งหน้านะคะ แก้วใช้แล้วแบบสิวยุบเร็วมาก แล้วตัวนี้เขามีเขียนเลยว่ามีกรดซาลิไซลิกซาลิไซลิกเดี๋ยวกรดซาลิไซลิกกรดซาลิไซลิก เดี๋ยวเดี๋ยวกรดไซลิไซลิกนะคะ สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะช่วยให้สิวของเราเนี่ยลดได้ไว ใครที่เป็นสิวแล้วก็ต้องการลดสิวเนี่ยลองลองดู แล้วมาต่อกันที่แบรนด์ที่อยู่คู่กับช่องแล้วก็บอกเลยว่าไม่ได้มีสปอนเซอร์ แต่ว่าฉันก็ต้องยกเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราใช้แล้วดีจริงๆ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว เอ่อเขาเรียกว่าออกใหม่ช่วงช่วงช่วงที่แก้วลองนะ เออช่วงเดือนที่แก้วลอง อันนี้เป็นเอ่อเจลแต้มสิวนะคะของ บี เค แบรนด์นี้เขาก็ ส่วนใหญ่รวมๆคือสิวล้วนนะคะ เจลแต้มสิวยุบไวเหมือนกันดีเหมือนกันราคาไม่แพงนะคะ เวลาแก้วแต้มสิวอะแก้วจะแต้มเป็นอันดับสุดท้ายของทุกสิ่งทุกอย่างนะ แก้วทาสกินแคร์ใช่ไหมแก้วทาทาทุกอย่างเสร็จแล้วเช่น แก้วจะชอบมีสิวตรงนี้มากๆ ทุกคนน่าจะเห็นกันว่า เอ้ามาอีกแล้ว บางทีในช่องหลักอาจจะไม่เห็นเพราะว่าแต่งหน้า แต่ว่าถ้าช่อง vlog เนี่ยอาจจะเห็นว่าโอ้มาแล้วอีกแล้วที่คางที่คางอีกแล้ว เออ แก้วก็จะแบบพอมันเต่งขึ้นมาแก้วก็จะแต้ม แต้มอะเวลาแก้วแต้มตอนนอนคือแก้วไม่ถูนะ คือแก้วบีบมาแล้วแก้วก็แตะแล้วก็ อืมทิ้งไว้อย่างนั้นแก้วรู้สึก อันนี้มันไม่มีถูกไม่มีผิดมั้งไม่รู้ แต่คือแก้วใช้อย่างนี้ อาจจะลองไปหาข้อมูลกันก่อน แต่ว่าสำหรับแก้วอะคือเวลาแก้วใช้อะไรมันก็จะเป็นการลองกับตัวเนาะ ไม่ได้มีอะไรที่เป็นแบบทริคเป็นแบบทางการมากอะก็เป็นสิ่งที่เราเล่าออกมาว่าเออเราใช้แล้วเป็นยังไง ได้ลองอย่างนี้แล้วเป็นยังไงนะคะ ก็นั่นแหละแต้มอย่างนั้นแล้วแก้วรู้สึกว่าเออสิวยุบทั้งหมดเลย อันนี้ก็เหมือนกัน ต่อมานะคะเป็นของ Peurri Anti Gel Acne ตัวนี้เนี่ย เสียงลือเขาดีมากๆอยู่แล้ว แล้วก็แบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ที่เข้ามาอยู่ในใช้แล้วชอบแก้วเนี่ยน่าจะครั้งแรกเลยนะคะ รู้สึกว่าเออยกให้หน่อย เพราะว่าตอนที่ใช้เนี่ยผลลัพธ์เนี่ยสามตัวเนี่ยที่ยกมาคือถือว่าคัดมาแล้วว่า เลิศในเรื่องของการแต้มสิว มาอีกสามหมวดหมู่ที่เรารู้สึกว่าอ่ะมาอยู่ในใช้แล้วชอบสกินแคร์คือสิ่งแรกเป็นกันแดดเดาได้แต่ใครที่ดูคลิปนี้คลิปแรกแล้วก็ดูใช้แล้วชอบอย่างเดียวเนี่ยอาจจะเดาไม่ได้ กันแดดที่แนะนำแล้วก็เนื้อดีมากๆสำหรับปีนี้ ขอยกให้กับนี่เลยค่ะ Cathy Doll นะคะ Ultra Light Sun Fluid นี่นี่ฉันพูดชื่อเต็มเลยนะ ชอบไม่ชอบยังไงนี่คือพูดขนาดนี้ อันนี้คือมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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 สี่บวก ตัวนี้ ให้ภาพเล่าเรื่อง เป็นกันแดดที่เนื้อดี คือเขาเนี่ยตีตื้นมากับ Cute Press นะคะ ตัวหลอดสีเทา แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยเคยพูดไปแล้วปีใดปีหนึ่ง แล้วก็หมด เพราะว่าเนื้อกันแดดเนี่ย แก้วจะเป็นคนที่ชอบเนื้อกันแดดประมาณนี้มาก กันแดดเนี่ยความเนื้อต่างๆ แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันอยู่แหละ แต่แก้วชอบเป็นเนื้อประมาณเนี้ย มันเหมือนจะหนักจะหนานะ แต่คือเธอ เธอ อ่ะ ไม่ต้องนับ ไม่ต้องสืบ ไปแล้ว แล้วก็ยังมีความนิดนึงให้รู้สึกว่าเออเราทากันแดด ไม่ใช่แบบทาไปแล้วโจ่งเจ๋งแบบโน เหมือนไม่ได้ทาอะไรเลย มันก็เกินไป มันก็จะกันแดดไม่ได้ แต่เนี้ยกันแดดดีด้วย เลิศนะคะ กันแดดเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ก็เชื่อว่าใครที่ลองแล้วน่าจะชอบเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ทุกคน เพราะว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันถูกไหม แต่แก้วเชื่อว่าน่าจะเกินครึ่งอ่ะ ต้องชอบ ต้องชอบตัวนี้ แล้วมาต่อกันสิ่งที่แก้วจะบอกเลยนะว่าเข้าขั้นแหละโรคจิตโรคจิตในการทาลิปมันนะคะ แก้วเป็นคนที่ทาลิปมันบ่อยเกินไป แล้วก็เป็นคนติดแบบขั้นสุดทีทุกครึ่งชั่วโมงทุกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นผลเสียประมาณหนึ่งสำหรับคนที่ทาลิปมันจนมากเกินไปในความรู้สึกแก้วนะ เพราะว่าพอไม่ทามันจะเหมือนคนที่ขาดคาเฟอีนอะทุกคนมันจะเหมือนแบบแห้งอะแบบแห้งอะอยากทาอะไรประมาณนี้เลย ซึ่งเออปกติเราจะแนะนำว่าเออให้ทาแบบลิปมันบ่อยๆ เพราะว่าปากจะไม่มีเกิดอาการแห้งลอกแตกสำหรับแก้วคือไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะคะ เออไม่มีอ่ะ ก่อนหน้านี้ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยที่ไม่ได้ติดลิปมันขนาดเนี้ยแก้วจะมีการลอกของปาก ปากจะแบบลอกๆดึงได้อะไรเงี้ย ซึ่งตั้งแต่ติดลิปมันแล้วทาขนาดเนี้ยไม่เคยมีโมเมนต์นั้นถึงอากาศจะแบบเย็นหน่อยหรืออยู่ในอะไรเงี้ยไม่เคย ไม่เคยมีความลอกเกิดขึ้น แต่ว่ามันก็จะเป็นแลกมาด้วยการที่รู้สึกว่าตัวเองโรคจิตมาก ก็จะมี LANEIGE ที่เป็นยืนพื้นนะคะ แบบกระปุกก็ทาตอนกลางคืน คือกลางคืนเนี่ยลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำทีทาที ไม่ได้ทารอบเดียวนะ คือกลางคืนเนี่ยก็ทา ตื่นมากินน้ำก็ทานะคะ บ้าโรคจิตมากเบอร์นั้นนะคะ แต่นี้คือสามอันที่เรายกขึ้นมา อ่า มากันที่แบรนด์นี้ก่อน อาจจะไม่เคยพูดถึง Mediheal ใช่ไหม อ่า เป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นตัวลิปเหมือนกัน เป็นลิปที่เติมความชุ่มชื้น แล้วก็เติมความ smooth like butter like นั่นแหละ อันนี้ก็จะมีสีหน่อย เป็นโทนสีส้มนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะให้ความแบบชุ่มชื้นทั้งหมดแหละเนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นตัวนี้ที่ซื้อมาช่วงกลางปี หกหกเจ็ดเจ็ด หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้เป็นวาสลีนนะคะ Lip Therapy ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Rosy Tint Lip Balm นะคะ ใช้ดีนะคะ สองอันนี้ราคาไม่ได้แพงมากนะ นี่ อืม LANEIGE ยังไงก็ต้องยก เพราะว่าแก้วเนี่ยเป็นแฟนของแบรนด์นี้อยู่แล้วนะคะ นี่เลย อันนี้จะเป็นรุ่นคอลเลกชันใหม่ที่แบบน่ารักมาก เป็นตะปุตะปิกกระปุกอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวแบบทา แต่แก้วก็ใช้นิ้วแหละ เราใช้คนเดียวอะเนาะ เนี่ยเปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้ โปรอะไรสักโปรหนึ่งอะเดือนไหนก็ไม่รู้นะคะ แล้วอะเป็นโปรที่เขาจะแถมของแถมมาเยอะอะจะบอกว่าเขาแถมที่เป็นกระปุกเล็กๆของตัวเนี้ยก็ใช้หมดแหละ <laughs> ใช้เยอะมาก คือแก้วใช้หมดแล้วมันจะเป็นกระปุกเล็กๆที่เขาแถมมา แก้วใช้อันนั้นก่อน แล้วเพิ่งจะมาเปิดอันนี้ เพราะว่าทั้งหมดที่เขาให้มาอันนั้นนะ หมดแล้ว ชุ่มปากฉ่ำประมาณนี้นะคะ อิ่มน้ำ เออ ซึ่ง เออโรคจิตเกินไป มีใครเป็นไหม ก็อยากถามเหมือนกันว่ามีใครเป็นถึงขั้นนี้ไหม เอางี้ดีกว่า คือคนที่ทาลิปมันบ่อยอาจจะมี แต่ใครเป็นขั้นนี้บ้าง ยกมือหน่อย มาต่อกันที่สุดท้ายและก็ท้ายสุดของโหมด Skincare นะคะ แก้วว่าอันเนี้ยมารวมกับคลิปนี้ไปเลยดีกว่า เพราะว่ามันเป็นการแบบบำรุง overall คือทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งแรกนะคะ ก็จะยกให้นอกห้องน้ำก่อน ปกติแก้วอาจจะวาง โลชั่นทาผิวไว้ในห้องน้ำ คืออาบน้ำเสร็จก็ทาเลย แต่ว่าอันนี้นอกห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้เป็น NIVEA Extra Bright เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อที่ชอบไม่ค่อยชอบเนื้อหนักๆมาเห็นปะ ออกมาง่ายมาก เนื้อเบากลิ่นหอม แล้วก็ทาแล้วผิวชุ่มผิวฉ่ำนะคะ แล้วก็บำรุงไปในตัวนี้กลิ่นหอมมาก อันนี้มันกลิ่นแบบหอมมาก ใครที่ใช้อันนี้จะรับรู้เลยว่าซุปเปอร์หอม หอมมากๆ ใครที่ชอบกลิ่นโทนเดียวกันด้วยนะ เพราะว่าเราอะต้องพูดไว้ก่อน คือมันก็เป็นความแบบชอบของแต่ละคน แต่คือแก้วเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะชอบเหมือนกัน เพราะว่ากลิ่นหอมมาก ทาแล้วฟินมาก อันเนี้ยเขาจะช่วยในเรื่องของผิวใส แล้วก็มีวิตามินบำรุงต่างๆ เนี่ย ก็ผลไม้นะคะ ทาดีนะคะ ชอบมากๆ แล้วก็มี เอส พี เอฟ เบาๆ สิบห้า เออ แล้วก็มาต่อกันที่อันเนี้ยก็ต้องขอบอกเลยนะว่าเหมือนแบบ เป็นคนที่อยู่ในเสพสื่อ เสพสื่อ เวลา เวลาอ่านอะ เราก็จะแบบ เฮ้ย เขาอุปทานหมู่หรือเปล่าเนี่ย ที่ใช้เนี่ยมีสองอันที่แบบว่าอันนี้เนาะ แล้วก็อันนี้พอได้ใช้แล้วอยู่ในใช้แล้วชอบเลย งง งงมาก นั่นก็คือ <laughs> สิ่งนี้นะ เราซื้อแล้วเรารู้สึกว่า เออ ราคาไม่ได้เบา ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบถูกเลย อันนี้ชื่อแบรนด์ว่า CeraVe ผิวตัวแห้งจนมีความรู้สึกว่ามันยิบอะ งงไหม คือ คือมันแห้งเบอร์นั้น ทั้งๆที่อีฉันเป็นผิวหน้ามัน แต่ผิวตัวมีความรู้สึกนั้น แล้วก็เสพสื่อ เสพ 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 นั่นแหละ ซื้อมาช่วงโปรเหมือนกันนะคะ แก้วก็โดนป้ายหรือว่าป้ายเขาไปทั่วก็เหมือนกัน อันเนี้ยสำหรับแบบ for dry to very dry skin ชุ่มชื้นขึ้นมากๆนะคะ แล้วแก้วก็ใช้แบบหลังอาบน้ำเสร็จแก้วก็ทาเลย แล้วก็ผลลัพธ์ถือว่าเป็นที่พึงพอใจแล้วก็ใช้ได้นาน อันเนี้ยเนี่ย น่าจะเกินครึ่งไปประมาณหนึ่งแหละ แต่ยังไม่ถึงขั้นหมด ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าท้าทายเสียงเล่าอ้างเหล่านั้นว่าแบบเออมันจะดีจริงหรออะไรอย่างเงี้ย เออ <laughs> นั่นแหละนะ ดีจริงไหม <laughs> มาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะซิส ทำไงดีคะ งงมาก นี่ก็คือทั้งหมดของสกินแคร์ที่แก้วได้รวบรวมมาในปีนี้นะคะ ถือว่าไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยจนเกินไปนะคะ คิดว่ากำลังพอดีแหละ ก็คัดคัดจริงๆแล้วหยิบมาแบบ พุบพับกว่านี้ แต่เรารู้สึกว่าแบบ เออ ต้องคัดหน่อย อะไรที่เคยพูดไปแล้ว อะไรที่เคยอยู่ในใช้แล้วชอบแล้ว สิ่งเหล่านั้นก็ยังใช้อยู่ แต่ก็ไม่ได้หยิบขึ้นมา เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันแบบ มันจะเยอะเกินไป เข้าใจไหม อันนี้ก็คือคัดแล้วคัดอีกที่มันแบบว่าให้หน้าใหม่บ้าง แล้วแบบเออเราชอบจริงๆกับช่องนะ คือใหม่ในที่นี้อาจจะไม่ได้ใช่ของใหม่นะ แต่เป็นแบบเออไม่ซ้ำเดิมจนเกินไป เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะแบบ เอ้าไปดูปีที่แล้วก็ได้ค่ะ ไม่ไม่ต้องดูปีนี้นะ แบบรีรันดูปีที่แล้วแล้วกันเนาะ ใช้แล้วชอบอะไร เราก็ได้ใช้อะไรใหม่ๆค่อนข้างเยอะ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ลองของใหม่เยอะเหมือนกันนะคะ สุดท้ายนะคะ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในช่องแก้วนะคะ ในช่องหลักเนาะ ก็จะขออวยพรไปในตัวเลยละกัน ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ จดลิสต์มาถึงตรงนี้นะคะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยรอดพ้นกับวิกฤตการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่ผ่านมา เกือบสองปี ไม่ใช่ ผ่านมาสองปีแล้วนะคะ ซึ่งก็ยังมีต่อเนื่องจนถึงปีหน้าหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ แต่อยากให้หายไปไวๆเหมือนกันนะคะ ก็นั่นแหละขอให้แบบปลอดภัยไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ แล้วก็ขอให้ปีต่อๆไปปีหน้านะคะ เป็นปีที่ดี ปีที่สดใส แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน แล้วก็ยังดูคลิปกัน หรือว่าใครที่ผ่านมาคลิปแรกก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามานะคะ วันนี้ก็นั่นแหละอวยพรประมาณนี้นะคะ Happy Happy New Year กันทุกคนนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ วันนี้แก้วขอตัวลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย